สวัสดีค่ะนักลงทุนท่านนักลงทุนทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่งานบริษัทลงทะเบียนพบปะนักลงทุนประจำไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัท บูทิค คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน หรือ BC นะคะ ดิฉันณัฐพันธ์ วุฒิชลธีนักลงทุนสัมพันธ์ของบริษัทขออนุญาตแนะนำผู้บริหารที่จะเข้ามาร่วมให้คำตอบกับท่านนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะคุณครองธรรม ลิมประพันธ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายพัฒนาธุรกิจการลงทุนและปฏิบัติการค่ะ ค่ะสำหรับ Agenda ในวันนี้นะคะจะขอเริ่มจากภาพรวมบริษัทนะคะต่อด้วยผลการดำเนินงานทางธุรกิจนะคะผลการดำเนินงานทางด้านการเงินแล้วก็ Outlook ของบริษัทนะคะ สำหรับส่วนแรกนะคะ บริษัท บูทิค คอร์ปอเรชั่น นะคะมีการดำเนินธุรกิจในรูปแบบของการสร้างดำเนินงานแล้วก็ขายนะคะบริษัทได้มีการจัดตั้งบริษัทย่อยแล้วก็บริษัทร่วมนะคะสำหรับการลงทุนในแต่ละโครงการไปเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุน ที่สนใจเข้าร่วมลงทุนในแต่ละโครงการรวมถึงอำนวยความสะดวกในการหาแหล่งเงินทุนของแต่ละโครงการนั้นๆด้วยนะคะโครงสร้างบริษัทก็จะมีบริษัทร่วมบริษัทย่อยหลายบริษัทตามจำนวนโครงการที่บริษัทดำเนิน บริษัท บูติค คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะคะเริ่มก่อตั้งในปี สองพันเจ็ด นะคะโดยคุณ ปราบจรัสจีนคัครานะคะ เริ่มแรกเนี่ยธุรกิจโรงแรมก่อนนะคะจนกระทั่งปี สองพันสิบสอง จึงขยาย ธุรกิจเข้าสู่ศูนย์การค้าแบบ community mall นะคะเป็นที่แรกที่สุขุมวิท สี่สิบเจ็ด ภายใต้ชื่อเรนฮิลนะคะ แล้วก็ธุรกิจ ค่ะจนถึงปี สองพันยี่สิบ นะคะบริษัทได้ขยายธุรกิจเข้าสู่ธุรกิจกัญชาทางการแพทย์นะคะ ก็ ปีที่แล้วนะคะบริษัทได้ขยายกิจการเข้าสู่ธุรกิจ Self Storage นะคะรวมถึงมีการขยาย ธุรกิจโรงแรมต่อเนื่องด้วยนะคะจนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันนะคะบริษัทมี ธุรกิจในการบริหารงานนะคะ อยู่แต่ในประเทศไทยนะคะ ทั้งโดยในเมืองที่สำคัญของประเทศไทยนะคะได้แก่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่พัทยาแล้วก็ภูเก็ตนะคะ ในธุรกิจโรงแรมของบริษัทนะคะปัจจุบันบริษัทบริหารงานอยู่ทั้งหมด สิบสอง โครงการด้วยกันนะคะซึ่งเป็น ธุรกิจโรงแรมของบริษัทเอง สิบเอ็ด โครงการจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ห้องนะคะแล้วก็บริษัทรับบริหารจัดการ โครงการของ บุคคลภายนอกหนึ่งโครงการคือ Journal X ที่ภูเก็ตนะคะ ปัจจุบันบริษัทมีธุรกิจโรงแรมที่อยู่ช่วงก่อสร้างหนึ่งแห่งนะคะแล้วก็ได้ขายโครงการออกไปแล้วทั้งหมดห้าแห่ง สำหรับธุรกิจศูนย์การค้าแบบ Community Mall นะคะ ปัจจุบันบริการบริษัทบริหารอยู่หนึ่งแห่งคือโครงการ Summer Point ที่พระโขนงนะคะ แล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างหนึ่งแห่งก็คือโครงการ Cove Hill ที่ถนนเจริญกรุงนะคะ บริษัทมีโครงการที่ได้ขายออกไปแล้วทั้งหมดสามโครงการด้วยกันนะคะ เป็นโครงการศูนย์การค้าแบบ Community Mall สองแห่ง แล้วก็อาคารสำนักงานหนึ่งแห่งนะคะ สำหรับร้านกัญชานะคะทางการแพทย์ปัจจุบันบริษัทมีร้านอยู่ทั้งหมดสี่ร้านด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดอยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะและโครงการธุรกิจ Self Self Storage นะคะ ปัจจุบันมีอยู่หนึ่งแห่งนะคะ คือที่โครงการ Summer Point พระโขนง ในธุรกิจโรงแรมของบริษัทนะคะ เรามีโรงแรมภายใต้การบริหารด้วยกันทั้งหมดหกแบรนด์ด้วยกันนะคะ ก็คือมี Ibis นะคะ Citadines Oakwood Novotel นะคะ แล้วก็มีแบรนด์ที่เป็นของบริษัทเองสองแบรนด์ก็คือ Jono แล้วก็ Jono X นะคะ อันนี้เป็นโครงการเอ่อ Summer Point นะคะ ศูนย์การค้าแบบ Community Mall ของบริษัทนะคะ ซึ่งธุรกิจโรงแรมแล้วก็ธุรกิจศูนย์การค้าแบบ Community Mall ของบริษัทนะคะดำเนินการอยู่ภายใต้ Business Model ที่เราเรียกว่าสร้างดำเนินงานแล้วก็ขายนะคะ ในส่วนของการสร้างนะคะ บริษัทจะเริ่มจากการจัดสรรหาที่ดินนะคะทำการศึกษาความเป็นไปได้นะคะ พัฒนาธุรกิจหาแหล่งเงินทุนหานักลงทุนที่สนใจจะร่วมทุนนะคะ แล้วก็หาผู้บริหารโครงการด้วยนะคะ ในส่วนของการบริหารงานหลังจากก่อสร้างเสร็จนะคะ ก็จะมีทีมงานที่มีประสบการณ์ในการบริหารมาดำเนินการ เพื่อให้ก่อให้เกิดรายได้นะคะและสุดท้ายก็จะเป็นการขายโครงการเพื่อเป็นการปิด โครงการนั้นออกไปนะคะ ก็บริษัทประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในรูปแบบธุรกิจแบบนะคะ เนื่องจากบริษัทมีประสบการณ์แล้วก็ความความชำนาญในการบริหารนี้มา ยี่สิบ ปีนะคะ รวมถึงมีพันธมิตรทางธุรกิจในอุตสาหกรรมนี้ที่ช่วยเหลือกันทำให้บริษัทสามารถระบุโอกาสทางการตลาดได้อย่างถูกต้องนะคะ อีกทั้งบริษัทยังมีแหล่งเงินทุนที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็มีความยืดหยุ่นในการ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเปลี่ยน
ด้วยนะคะ สำหรับธุรกิจกัญชาทางการแพทย์นะคะ บริษัท ทำธุรกิจนี้ตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำนะคะ ในส่วนของต้นน้ำบริษัทได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ล้านนาที่จังหวัดน่านนะคะ ในการนำเข้าเมล็ดพันธุ์แล้วก็ทำการเพาะปลูกนะคะ ซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมดสามโรงเพาะปลูกด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นโรงเพาะปลูกแบบปิดนะคะ ก็บริษัทได้มีการผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงทางการแพทย์ไร้สารปนเปื้อนนะคะ โดยการร่วมมือกับกรมการแพทย์แผนไทย แล้วก็การแพทย์ทางเลือกนะคะ
สำหรับธุร
สำหรับ
สำหรับธุรกิจปลายน้ำนะคะ
บริษัทมีการจัดตั้งคณาคลินิกนะคะแล้วก็ร้านคณานะคะซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมดสี่แห่งด้วยกันในกรุงเทพก็คือที่ สุขุมวิทสิบหกสุขุมวิทสิบเอ็ดโครงการซัมเมอร์พอยต์แล้วก็ที่ช่องนนทรีค่ะ สำหรับธุรกิจ Self Storage นะคะบริษัทให้บริการทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะคะ อันแรกเป็น เป็นบริการ Self Storage ที่ลูกค้าสามารถเก็บของได้เองแล้วก็สามารถเข้าถึงธุรกิจได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่วนธุรกิจ ในธุรกิจนี้นะคะบริการอันที่สองคือบริการห้องเก็บไวน์ซึ่งบริษัทมีให้บริการห้องที่มีการควบคุมอุณหภูมิแสงแล้วก็ความชื้นสัมผัสนะคะส่วนบริการที่สามของธุรกิจนี้ก็คือบริการให้กับ ลูกค้าที่ทำธุรกิจออนไลน์ในการช่วยกันเก็บของแพ็คของแล้วก็ส่งของให้ลูกค้าแบบครบวงจรนะคะ สำหรับภาพรวมการดำเนินธุรกิจในไตรมาสแรกนะคะ ในธุรกิจโรงแรมนะคะอัตราการเข้าพักของโรงแรมดีขึ้นอย่างต่อเนื่องจากไตรมาสแรกปีที่แล้วนะคะจนถึงปัจจุบันอัตราการเข้าพักในโรงแรมกรุงเทพนะคะอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในโรงแรมต่างจังหวัดนะคะ สำหรับอัตรา ค่าห้องพักนะคะ ในกรุงเทพเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะคะแล้วก็เกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง บาท ต่อห้องต่อคืนนะคะ แล้วก็ที่ต่างจังหวัดเพิ่มขึ้นเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด บาทต่อห้องต่อคืนนะคะแต่ว่าอัตราค่าห้องพักนี้ลดลงเล็กน้อยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนนะคะเนื่องจากว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยเป็นช่วงพีคของการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะที่เชียงใหม่นะคะประสบปัญหามลภาวะเป็นพิษทางอากาศค่อนข้างมากนะคะ ทำให้ราคา ค่าห้องพักเนี่ย drop ลงเล็กน้อยนะคะ สำหรับธุรกิจพื้นที่ให้เช่านะคะโครงการ Summer Point นะคะอัตราการเช่าพื้นที่ดีขึ้นมากนะคะจาก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกปีที่แล้ว มาอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่งปีนี้นะคะเนื่องจากบริษัท ลดราคา ค่าเช่าพื้นที่ลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากปลายปีที่แล้วเพื่อให้สามารถแข่งขันได้นะคะโดยราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสี่สิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนนะคะซึ่งก็ยังอยู่ใน range ของธุรกิจ Community Mall อยู่นะคะ สำหรับธุรกิจ Self Storage นะคะเราเริ่มดำเนินธุรกิจนี้ในไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะคะปัจจุบันอัตราการเช่าพื้นที่อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ค่าเช่าพื้นที่เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่แล้วนะคะขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนนะคะ ธุรกิจกัญชาทางการแพทย์นะคะเราเริ่มเปิดร้านประมาณปลายกลางปีที่แล้วนะคะซึ่งอัตราการเติบโตของยอดขายเฉลี่ยต่อของร้านเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสหนึ่งนะคะ สำหรับผลการดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่งนี้นะคะ ดีขึ้นอย่างมากนะคะจากปีที่แล้วนะคะ ทั้งในส่วนของรายได้กำไรแล้วก็ความสามารถในการทำกำไรในทุกระดับนะคะแต่ถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าผลการดำเนินงานลดลงเนื่องจากว่าในไตรมาสที่แล้วบริษัทมีการขายโครงการ Oakwood Studio ที่สุขุมวิทสามสิบหกออกไปนะคะทำให้ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่สี่ค่อนข้างดีแบบก้าวกระโดดขึ้นมานะคะ ในไตรมาสที่หนึ่งนะคะบริษัทมีขาดทุนสุทธิ หกสิบห้า ล้านบาทนะคะซึ่งหลังจากปรับด้วยรายการพิเศษต่างๆแล้วขาดทุนสุทธินี้จะเป็น หกสิบแปด ล้านบาทนะคะซึ่งรายการพิเศษในไตรมาสที่หนึ่งนี้ก็ได้แก่กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะการปรับรายการด้อยค่าของสินทรัพย์ทางการเงินแล้วก็การปรับสัญญาทางการเงินนะคะ ในไตรมาสที่หนึ่งนี้บริษัทมีรายได้ หนึ่งร้อยหก ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะคะแต่ว่าลดลง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่แล้วนะคะเนื่องจาก ไตรมาสที่แล้วมีการขายโครงการออกไปหนึ่งโครงการตามที่ได้เรียนไปแล้วเบื้องต้นนะคะ ถ้าเราดึงกำไรจากการขายโครงการนี้ออกไปนะคะรายได้ของบริษัทจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่แล้วนะคะก็ขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะคะ รายได้ทั้งหมดของบริษัทนะคะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะมาจากธุรกิจโรงแรมนะคะแล้วก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะมาจากธุรกิจศูนย์การค้าแบบ Community Mall นะคะประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ มาจากการรับบริหารจัดการสินทรัพย์นะคะแล้วก็ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ มาจากธุรกิจ Self Storage นะคะ รายได้ในไตรมาสนี้นะคะเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่แล้วเนี่ยก็มาจากผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นในทุกๆทุกๆธุรกิจนะคะแต่ว่า รายได้จากการรับจ้างบริหาร สินทรัพย์เนี่ยลดลงเล็กน้อยนะคะเนื่องจากสัญญาจ้างโครงการ Summer Hill แล้วก็ Summer Hub เนี่ยหมดลง ส่วนรายได้นี้นะคะลดลงจากไตรมาสที่แล้วก็เป็นผลจากกำไรจากการขายสินทรัพย์ในไตรมาสที่สี่นะคะที่ในไตรมาสที่หนึ่งไม่มี สำหรับความสามารถในการทำกำไรนะคะ จะเห็นว่า ความสามารถในการทำกำไรนี้ดีขึ้นจากปีที่แล้วนะคะในทุกๆระดับนะคะแต่ว่าจะลดลงจากไตรมาสที่สี่ในทุกๆระดับเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็เนื่องจากกำไรจากการขายสินทรัพย์ในไตรมาสที่สี่นะคะ ถ้าเราดึงส่วนของกำไรจากการขายสินทรัพย์ออกไปนะคะจะเห็นว่าในไตรมาสที่หนึ่งนี้เรามีกำไรขั้นต้น หกสิบห้าจุดห้าสี่ ล้านบาทนะคะก็เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะคะแล้วก็ gross margin เนี่ยก็ดีขึ้นด้วยมาอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยนะคะลดลงจากไตรมาสก่อนเนี่ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากว่า เรามีการจัดประเภทของต้นทุนใหม่นะคะจากค่าใช้จ่ายเป็นต้นทุนก็ส่งผลให้ gross margin เนี่ยลดลงด้วยนะคะจาก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนมาอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่งนี้นะคะ ส่วนกำไรใน ขั้นตอนอื่นๆนะคะทั้ง อี บิทดา แล้วก็กำไรจากการดำเนินงานแล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะจากทั้งปีก่อนแล้วก็จากทั้งไตรมาสก่อนในทุกๆระดับนะคะ ในไตรมาสที่หนึ่งนี้นะคะบริษัทมีผลขาดทุน หกสิบแปดจุดห้าห้า ล้านบาทนะคะก็ขาดทุนน้อยลงนะคะจากจากปีก่อนแล้วก็จากไตรมาสก่อนนะคะ สำหรับโครงสร้างเงินทุนของบริษัทนะคะณไตรมาสที่หนึ่งบริษัทมีเงินสดอยู่ประมาณ สองร้อยสาม ล้านบาทนะคะลดลงจากปลายปีที่แล้วเนื่องจากว่าบริษัทจะต้องจ่ายเงินให้คืนให้กับนักลงทุนนะคะในโครงการที่ได้ขายออกไปนะคะรวมถึง มีการใช้จ่ายเงินในโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ก็ ทำให้สัดส่วนหนี้สินเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยนะคะเนื่องจากโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่เช่นกัน ในส่วนของทุนนะคะลดลงเนื่องจากว่าผลขาดทุนในไตรมาสที่หนึ่งนะคะ ส่งผลให้สัดส่วนหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยนะคะต่อทุน ตามงบการเงินเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสองห้า เท่านะคะแต่เนื่องจากว่างบการเงินของเราเป็นงบการเงินรวมที่รวมหนี้สินเข้ามาทั้งหมดนะคะโดยไม่คำนึงถึงสัดส่วนการถือหุ้นในโครงการนั้นๆของบริษัทนะคะถ้าเรา นับรวมเฉพาะหนี้สินตามสัดส่วนการลงทุนของบริษัทในโครงการนั้นๆนะคะสัดส่วนหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยต่อทุนจะลดลงมาอยู่เพียงแค่ สองจุดสามสอง เท่านะคะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยในไตรมาสที่หนึ่งโดยเฉลี่ยของบริษัทนะคะอยู่ที่ สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งก็ขึ้นมาตามอัตราการขึ้นดอกเบี้ยในท้องตลาดนะคะ โดยหนี้สินทั้งหมดของบริษัทนะคะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหนี้สินระยะยาวนะคะแล้วก็เป็นหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับงบการเงินเฉพาะบริษัทนะคะบริษัทมีรายได้จากการรับจ้างบริหารจัดการสินทรัพย์อยู่เกือบ ยี่สิบแปด ล้านบาทนะคะในไตรมาสที่หนึ่งแล้วก็มีเงินปันผลรับจากบริษัทย่อยจำนวน สองร้อย ล้านบาทนะคะทำให้ในไตรมาสที่หนึ่งนี้บริษัท แม่นะคะมีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าห้า ล้านบาทนะคะทำให้สถานสถานะทางการเงินของบริษัทแม่ดีขึ้นมากนะคะมีกำไรสะสมอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดศูนย์แปด ล้านบาทนะคะซึ่งการจ่ายเงินปันผลของบริษัทเนี่ยจะจ่ายออกจากงบการเงินของบริษัทแม่นี้นะคะโดยที่นโยบายเงินปันผลของบริษัทจะอยู่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะคะ สำหรับภาพในอนาคตของบริษัทนะคะ ปัจจุบันบริษัทมีโครงการที่กำลังก่อสร้างด้วยกันสองโครงการนะคะโครงการแรกคือธุรกิจโรงแรม Journal X ที่สุขุมวิทซอยห้านะคะเป็นโรงแรมจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ห้องนะคะและคาดว่าจะสร้างเสร็จภายในไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ อีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการศูนย์การค้าแบบ Community Mall ที่ถนนเจริญกรุงนะคะที่ชื่อว่า Cove Hill นะคะอันนี้จะสร้างเสร็จในต้นปีหน้านี้นะคะจะมีพื้นที่ให้เช่าสุทธิ สองพันสองร้อยสามสิบสาม ตารางเมตรนะคะ บริษัทมีโครงการที่อยู่กับกำลังอยู่ช่วงพัฒนาอยู่นะคะหนึ่งแห่งที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็อีกสองแห่งที่ภูเก็ตนะคะ สำหรับธุรกิจกัญชาทางการแพทย์นะคะภายในเดือนมิถุนายนนี้บริษัทจะขยายร้านกัญชาทางการแพทย์เพิ่มอีกสามแห่งนะคะแล้วก็ภายในสิ้นปีนี้จะก็จะขยายเพิ่มไม่ต่ำกว่าสิบแห่งนะคะ อันนี้เป็นรูปของโครงการ Journal X ที่สุขุมวิทห้านะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ บี ที เอส นานานะคะโครงการนี้ได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีจาก บี โอ ไอ ด้วยนะคะทำให้ต่างชาติสามารถเข้าซื้อลงโครงการนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นโครงการที่อยู่ระหว่างการ วางแผนพัฒนานะคะทั้งที่ภูเก็ตแล้วก็ที่เชียงใหม่ อันนี้โครงการโคฟฮิลที่ถนนเจริญกรุงนะคะอยู่ใกล้ๆ บี ที เอส สะพานตากสินนะคะ ก็รอบๆบริเวณก็จะมีโรงเรียนนานาชาตินะคะมีคอนโดที่อยู่อาศัยแล้วก็มีโรงแรม ห้าถึงหก ดาวหลายแห่งทีเดียว สำหรับปีนี้นะคะทางบริษัทมองการเติบโตของรายได้ในธุรกิจโรงแรมไว้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะคะตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเติบโตขึ้นนะคะก็ในปีนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามา มากถึง ยี่สิบห้า ล้านคนนะคะมากกว่าปีที่แล้วที่อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคนนะคะ รวมถึง บริษัทมีโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่ในปลายปีที่แล้วสองแห่งนะคะคือ Ibis ที่เชียงใหม่กับ Journal อโศกนะคะซึ่งปีนี้ก็จะเป็นการดำเนินงานเต็มปีของโรงแรมทั้งสองแห่งนั้นนะคะรวมถึงสัญญารับจ้างบริหาร โรงแรม Journal X ที่ภูเก็ตด้วยปีนี้ก็จะเป็นการรับรู้รายได้เต็มปีนะคะ สำหรับธุรกิจพื้นที่ให้เช่านะคะคาดว่ารายได้ปีนี้จะโตกว่าปีที่แล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากความสามารถในการแข่งขันทางราคา ของบริษัทนะคะ ในธุรกิจ Self Storage นะคะเราคาดว่ารายได้น่าจะโตกว่าปีที่แล้วเนี่ยมากกว่าเท่าตัวนะคะจากการขยายสาขาออกเพิ่มออกไปนะคะแล้วก็จากการบริหารงานเต็มปีรับรู้รายได้เต็มปีในปีนี้นะคะ ก็เช่นเดียวกันกับธุรกิจกัญชาทางการแพทย์นะคะรายได้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัวจากปีที่แล้วจากการขยายสาขานะคะแล้วก็จากผลผลิต โรงเพาะปลูกที่สามนะคะที่จะเริ่มให้ผลผลิตได้แล้วนะคะ สำหรับการขายโครงการออกไปเพื่อเป็นการปิดโครงการนะคะในปีนี้ทางบริษัทคาดว่าจะทำการขายขายโครงการได้ หนึ่งถึงสอง แห่ง สำหรับช่วงนี้นะคะเป็นช่วงคำถามจากท่านนักลงทุนถ้าหากท่านใดมีคำถามนะคะขอเชิญเรียนเชิญพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะคำถามแรกนะคะ สิ่งที่บริษัทกังวลในตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะคะจะขอเรียนเชิญคุณครองธรรมมาช่วยให้คำตอบในช่วงนี้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับเอ่อสิ่งที่สิ่งที่บริษัทกังวลนะครับอย่าง มันส่วนมากจะเป็นสิ่งที่ control ไม่ได้นะครับหลักๆแล้วอ่ะช่วงที่ผ่านมาในช่วงเดือนสามเดือนสี่เนี่ย จะเห็นว่าทางภาคเหนือเนี่ยมีสถานการณ์ของฝุ่น ที่ที่ค่อนข้างมี publicity ที่เอ่อ ด้านลบต่อการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อ performance ของ เอ่อ property ที่อยู่ในเชียงใหม่ของเราเนี่ยก็จะ ทำได้ดีไม่เท่ากับตอนเดือนหนึ่งกับเดือนสอง นะครับ เอ่อสถานการณ์ท่องเที่ยวภาพรวมเนี่ยก็ถือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคก็คือฟื้นตัวชัดเจนจากปีที่แล้วนะครับแต่ว่า นับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีก็ก็ต้องดูกันว่าเอ่อกลุ่มที่เอ่อหลายๆท่านคาดการณ์ว่าปีนี้จะเริ่มกลับเข้ามาเยอะเช่นกลุ่มของจีนเนี่ย เอ่อจะจะเป็นไปตามที่คาดการณ์ไหมนะครับอันนี้เป็นเรื่องหลัก ครับผม
ในต่างประเทศไหมคะ สวัสดีค่ะเอ่อขอโทษนะคะอีกครั้งหนึ่งเอ่อ บริษัทมีแผนขยายกิจการไปในต่างประเทศไหมคะ
ครับเอ่อแผนธุรกิจเนี่ยยังไงก็ตามเอ่อกลุ่มธุรกิจ บี โอ เอส หรือ Build Operate and Sell เนี่ยครับก็จะเป็นเป็นหนึ่งใน core หลักของธุรกิจของบริษัทนะครับซึ่งเอ่อ location หลักที่ที่ทางบริษัทมองว่าเอ่อเหมาะสมกับ business model เนี้ยหลักๆจะเป็น กรุงเทพชั้นในนะครับแล้วก็เอ่อเมืองท่องเที่ยวหลักๆ แต่ว่าเอ่อประเทศ ในในในต่างประเทศใน ประเทศที่มีโอกาสเราก็ไม่ปิดนะครับเช่นตอนนี้ก็คิดว่า หลายๆประเทศเนี่ย interest rate เขาปรับขึ้นมาพอสมควรแล้วก็ จะเห็นได้ว่ามีโอกาสเข้ามาที่จะ acquire สินทรัพย์ในใน yield ที่ น่าดึงดูดอันนี้ทางทางบริษัทก็ไม่ปิดแล้วก็ดูอยู่ตลอดนะครับแต่ว่ายังยังไม่ได้มีดีลที่ ชัดเจนว่า จะ acquire อะไรเมื่อไหร่ยังไงครับอยู่ในช่วงศึกษามากกว่าครับ
ถามต่อไป คำถามต่อไปนะ เอ่อนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามามากขึ้นเนี่ยค่ะส่งผลต่อรายได้ของศูนย์การค้าหรือไม่คะ
ครับเอ่อจะเกี่ยวข้องในลักษณะทางอ้อมมากกว่านะครับอย่างเมื่อกี้ที่คุณณัฐพันธ์เรียนแจ้งไปว่า occupancy ของศูนย์การค้าเนี่ยเราเพิ่ม วาย โอ วาย จาก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับหลักๆแล้วหลักๆแล้วมาจาก เอ่อธุรกิจที่ภาคธุรกิจที่ฟื้นตัวนะครับแล้วผมอยากให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงที่เรทมันต่ำลงมานะครับเราเราไม่ได้ลดเรทหรือหรือ เอ่ออะไรลักษณะนั้นแต่ปัญหาเอ่อสิ่งที่ทำให้เรทรวมลดเนี่ยเพราะว่าชั้นหนึ่งชั้นสองที่เรทมันสูงโดยธรรมชาติเนี่ยมันเต็มตอนแรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่ fill เพิ่มขึ้นมาคือชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าซึ่ง rate จะจะเป็น rate ออฟฟิศที่คนละ rate กับ rate ชั้นหนึ่งที่เป็นพื้นที่ retail นะครับ rate ก็จะลดลงมาธรรมชาติแล้วก็ตอนนี้เอ่อ เลขก็สูงกว่า สิ้น คิว หนึ่ง ไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่เกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะคำถามต่อไปนะคะบริษัทคาดว่าจะมีกำไรจากผลการดำเนินงานโดยไม่รวมการขายสินทรัพย์บ้างไหมคะ
ครับ มีโอกาสเป็นไปได้ครับเอ่อปัจจัยหลักๆผมผมขอตอบเป็นสองอย่างนะครับก็คือว่าเอ่อ performance ของโรงแรมและ asset ต่างๆอยู่ในเกณฑ์ดีอันนี้จะช่วยได้นะครับและอีกเรื่องก็คือการการไม่ consolidate investment ต่างๆ อาจจะเป็น investment ใหม่ เอ่อ project ใหม่ๆของเรานะครับ ซึ่งการไม่ consolidate เนี่ยจะทำให้เราสามารถรับรู้รายได้ค่า fee เนี่ยเข้ามาในงบรวมได้ อย่างอย่างที่เห็นว่างบเดี่ยวเราอะครับ ถ้าถ้านักลงทุนไปไปดูเนี่ยจะเห็นว่า งบเดี่ยวเราดี แต่ว่างบรวมเราเนี่ย เอ่อเนื่องจากเราต้อง consolidate investment เข้ามา เราต้อง consolidate เอ่อ debt ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากำไรเราถูก หัก minority interest หรือ non controlling interest ออกเนี่ยทำให้ทำให้มีผล เอ่อเชิงลบกับงบคอนโซลนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการที่ไม่สามารถรับรู้ fee หลาย ๆ อย่างในงบคอนโซลได้ ทำให้ทำให้งบเดี่ยวเนี่ยจะดูดีกว่างบคอนโซลนะครับ ก็ถ้าถ้าเกิด investment ใหม่ ๆ เราเนี่ยเอ่อ อาจจะ สามารถ structure ให้ไม่ต้อง consolidate เนี่ย ก็จะมีผลดีกับงบรวมมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงผลประกอบการ โรงแรมและ commercial retail เราที่ดีขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้ ผลดำเนินงานเรามีโอกาสเป็นบวกได้ครับ
เอ่อคำถามต่อไปนะคะบริษัทคาดว่าจะขายสินทรัพย์ได้เมื่อไหร่นะคะก็จะเป็นสินทรัพย์ประเภทใดคะ
ครับเอ่อก็อาจจะ guide timeline เป๊ะๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าคิดว่าปีนี้ก็มีมี exit หรือ sale ของโครงการตามตาม plan นะครับ แล้วก็เอ่อ asset ที่ inquiry เยอะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ ที่จะเกิดดีลเนี่ย ปีนี้โรงแรมน่าจะค่อนข้าง มีโอกาสสูงครับ แล้วก็เอ่อเรื่องไทม์ไลน์เนี่ยคิดว่า อยู่ในช่วง คิว สอง คิว สาม นี้น่าจะน่าจะมีโอกาสมีดีลเข้ามาครับ
ค่ะสำหรับเรื่องของเงินปันผลนะคะบริษัทคาดว่าปีนี้จะจ่ายเงินปันผลได้นะคะแล้วก็จะจ่ายเมื่อไหร่
ครับแบ่งแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ ก็ก็เรื่อง retain earning เอ่อที่คุณณัฐพันธ์ present ไปแล้วนะครับ งบเดี่ยว เอ็น คิว หนึ่ง เนี่ย retain earning จ่ายได้เอ่อเกือบเกือบร้อยล้านนะครับ เก้าสิบแปด ล้าน ทีนี้ ทีนี้ในแง่ capability ในการจ่ายเนี่ยมีแต่ว่าเอ่อเรื่องของ financial planning ก็ทางทางทีมบริหารเนี่ย คิดว่าถ้าเกิดเอ่อมีความชัดเจนหรือ certainty ใน deal exit เข้ามาเนี่ยก็ก็น่าจะพิจารณาในการจ่ายปันผลได้ครับ
คำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะบริษัทได้ศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดตั้ง REIT บ้างไหมคะ
ครับเรื่องเรื่องความเป็นไปได้ในการจัดตั้ง REIT เนี่ย ศึกษาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ หลักๆแล้วเนี่ยของโรงแรมเนี่ยเราจะพบว่า structure ของ REIT ในเมืองไทยเนี่ยอาจจะยังยังไม่ตอบโจทย์ กับบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งในเรื่องการรับรู้รายได้หรือเรื่องการ lease back เรื่อง liability ต่างๆนะครับ ทีนี้สิ่งที่อาจจะเป็นไปได้อีกอย่างเนี่ยก็คือ REIT ของ commercial retail นะครับซึ่งซึ่งถ้า size เราถึงเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสจัดตั้ง REIT ตรงนี้ขึ้นมาได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการ ในการหา sustainable exit vehicle ก็คือเหมือนเหมือนเป็นทาง ทางช่องทางในการขายสินทรัพย์ที่ที่ทำได้อย่างอาจจะต่อเนื่องนะครับซึ่งมี listed co บางที่ก็ก็มีกลยุทธ์นี้อยู่แล้วนะครับอันนี้เรา explore อยู่ครับ
ก็ขอขอบคุณคุณครองธรรมมากนะคะที่เข้ามาให้ข้อมูลในวันนี้ สำหรับท่านนักลงทุนท่านใดนะคะหากมีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อบริษัทเข้ามาได้นะคะตาม ที่อยู่ก็อีเมลให้ใน หน้าจอนี้นะคะสำหรับวันนี้ทางบริษัทขอขอบคุณท่านนักลงทุนมากนะคะแล้วก็พบกันอีกครั้งในวาระต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ